วันนี้ผมไม่ได้กินข้าวนะทุกคน ผมโคตรหิวอะ ผมจะบอก ถ้าใครสนใจมีอะไรจะให้ผมโฆษณาทักมาได้เลยนะ ผมคิดไม่แพงครับ จะเป็นเพจ Facebook บอกให้เขาไปติดตามอะไรอย่างนี้ก็ได้ ทักมาได้ ผมช่วยโพสต์ให้ทุกคนดัง เพราะผมก็ไม่ได้ดัง เดี๋ยวไอ้สองตัวนี้เอาไว้ทำ 15 นาที ส่วนสองตัวนี้กิน ทำไมวันนี้ยำกุ้งอร่อยวะ ผมซื้อของมาเยอะนะ เดี๋ยวดูคลิปต่อไป คลิปต่อไปผมจะตัดเป็นพาร์ทใหม่ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยบอกด้วยนะว่าเห็นเวลาไหน และอย่าลืมนะครับ ผมรับลงโฆษณาทุกคน ทักมาผมมาคุยกับผมได้นะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า